สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องของรถครอบครัว ใครนะกำลังมองหรือชอบรถสไตล์นุ่มนวลค่ะ คันนี้เลยตระกูลนี้ห้ามพลาดสำหรับคันนี้เป็นตัว mux 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ช่วงล่างนุ่มๆ ดีๆ คันนี้เลยค่ะ ราคาดีนะ ราคาอยู่ที่ 659,000 ไม่พอค่ะ คันนี้ปี 18 ภายในเบจมี Navigator ในตัวด้วยคันนี้ค่ะ ใครเดินทางนะ บอกเลยคุ้มค่าราคาดีช่วงล่างนุ่มๆค่ะ ตามสไตล์ mux เป็นรถครอบครัวมีจอกลางให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารอบคันเป็นไง คันนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินสวยฉ่ำใช้งานได้100%ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ คันนี้สภาพดีช่วงล่างดีๆ firm ๆแน่นๆนะ ใครอยากมองหาหรือเล็งหานะ บอกเลยตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษยังได้อยู่ค่ะ จองมาก่อนเลยล็อกดอกเบี้ยไว้ 1.29 ค่ะลูกค้าค่ะ ใครเล็งใครหาจัดให้ด่วนจัดให้ไว ดอกเบี้ยรถมือสองที่ราคาดีต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะ แล้วก็คันนี้ค่ะเครดิตดีจัดได้เต็มเลยเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปได้เลย คันนี้ตัว mux เครื่องยนต์ 3,000 มี Navigator ในตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ สภาพใหม่กริบขนาดนี้ค่ะ บอกเลยห้ามพลาดราคาดี เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะ ด้านในฟังก์ชันเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบายเทคโนโลยีที่เน้นการใช้งานนะบอกเลยเป็นรถที่สภาพกริบมากลูกค้าค่ะ ด้านในเป็นโทนเบจแบบนี้เลยลูกค้าปี 18 แต่ว่าด้านในคือ แบบนี้สโมล้างแล้วตั้งโชว์เฉยๆนะ คือเรายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ แต่ว่ามาสภาพนี้บอกเลยแทบจะ100%เลย สภาพใหม่กริบหนังนุ่มๆเนียนๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วคันนี้ได้push start ระบบความปลอดภัยค่ะ Start Stop System มีมาแล้ว ปรับพับกระจกปรับมุมมีมาแล้วค่ะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้เป็นปี 18 เลย แล้วก็ตัวเลขไมล์ หน้าจอ touch screen ได้ค่ะ ตัวนี้จะมีระบบ Navigator ในตัวแบบนี้เลย นี่กำลัง on การทำงานอยู่ ยังทำงานได้ 100%นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโหมดการปรับแอร์เป็นแอร์ออโต้ปรับโหมดได้จาก center ตัวกลางตรงนี้เลย เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะ เบรกมือ แล้วก็ตัวเบาะ present มากเลย ตัวเบาะเขานุ่มมากเลย เป็นเบาะสไตล์ Coolmax แบบนี้เลย สีเบจเดิมๆค่ะ เบาะนุ่มๆอย่างนี้เลย เบาะไฟฟ้านะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่สภาพกริบราคาดี มาดูในส่วนของแถวกลางกันบ้างสิว่าแถวกลางเป็นยังไง ฟังก์ชันแถวกลางค่อนข้างดีนะ จริงๆเป็นรถที่ตอบโจทย์เลยแหละ ช่วงล่างนุ่มๆ นั่งสบายเหมือนโซฟาต้องคันนี้เลยค่ะตระกูล mux เขาจะเป็นแบบช่วงล่างดีๆ นุ่มๆ และดูตัวเบาะลูกค้าขานิ่มมาก อันนี้คือ firm ๆแน่นๆ แบบนี้เลยนะ และดูสภาพตัวหนังเบาะคือเป็น Coolmax เป็นลายตะเข็บแบบนี้เลย นิ่มค่ะ แล้วบอกเลยว่าจอกลาง mux คันนี้มี Navigator ไม่พอ มีจอกลางให้ด้วยนะคะ แอร์ยังใช้ได้ค่ะ หลังคาclean clean สะอาดแบบนี้เลย ไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังแถว3คือกว้างมากแล้วบอกเลยว่าถุงก๊อฟใส่เต็นท์หรือว่าสายที่แบบมีน้องหมาน้องแมวเดินทางด้วยอย่างเงี้ยด้านหลังคือกว้างมากๆเลย เราไปดูด้านหลังกันนะ คันนี้มีกล้องมองหลังเรียบร้อยค่ะ กล้องมองหลังมีมาครบเลยแล้วเบาะพับได้ตรงกลางพับได้ 60-40 นะ แถวกลางค่ะ แล้วก็แถวหลังการใช้งานแบบนี้เลย แค่นี้ลูกค้าปุ๊บ กระตุกนี่ค่ะ ปรับพับไปได้เลยเดี๋ยวนะ มันน่าจะติดแถวกลางนิดนึง แต่ว่าใช้งานคือปรับพับเรียบๆอย่างที่ส้มโอแจ้งเลยว่า เราสามารถปรับพับองศาได้พับเรียบได้ค่ะ ใส่ถุงก๊อฟได้เดินทางได้ คันนี้มีล้ออะไหล่มานี่แบบนี้มียางอะไหล่เรียบร้อยเลย คันนี้ค่ะฟังก์ชันครบฟังก์ชันเต็มค่ะสำหรับรถครอบครัวประตูท้ายเป็นโช้คปกตินะ เวลาเข้าซ่อมแซมก็จะราคาแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคันนี้ตระกูลนี้ไม่กินน้ำมันนะ ไม่งองแง การใช้งาน maintenance ค่ะ ค่อนข้างง่ายและอะไหล่หาง่ายเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้เลยช่วงล่างดีๆ นุ่มๆ นวลๆค่ะเบาะเหมือนโซฟาที่บ้าน คันนี้เป็นตัว mux 3.0 ขับเคลื่อน2ล้อเป็นระบบ Navigator ในตัวเลยโหออปชั่นดีฟังก์ชันเต็มค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ firm ๆ แบบนี้เลยดูเบาะก่อน เบาะสีเบจลูกค้าสวยหรูหรา luxury ค่ะสำหรับคันนี้เลยห้ามพลาดจริงๆ บอกได้คำเดียวว่า เป็นรถงานหลอตใหญ่ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วค่ะลูกค้า แล้วแต่ละคันก็คือสภาพดีนะใช้งานกันได้ยาวค่ะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังเล็งยังหาห้ามพลาดเลย เป็นตัว mux 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อ มี Navigator ในตัว ราคาดีสภาพสวยกริบขนาดนี้ค่ะ ติดต่อส้มโอด่วนได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ 659,000 ปี 18 คุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ